สวัสดีครับผมดรมาโนช วงศ์สุริรัตน์ ทีมบริหารของดรโอเบอร์ซี วันนี้นะครับผมจะมา ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ รูปแบบวิธีการเรามองปัญหาออกนะครับ จากทีม ดรโอเป็น ผู้บริหารสูงสุดในองค์กรที่ว่าเราจะเข้ามานำพาในวันที่สิบสี่ในวันที่สิบเอ็ด เรามีทีม ขณะนี้นะครับทีมโซ่ท่อนี้เราก็ทำงานกันอยู่ เรามองเห็นว่านะครับ ปัญหาของนครตรัง หลักๆ ขณะนี้เกิดขึ้นจากเศรษฐกิจ เรามองนะครับว่าตอนนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ ที่อเมริกาโยกไกลผลกระทบไม่ถึงเราไม่ใช่ครับ ทุกอย่างมีผลกระทบมาถึงบ้านเราทั้งเป็น ในเมืองไทยก็เช่นเดียวกันเศรษฐกิจของเราเป็นปือโบเราก็รับสากันอยู่ ลงมาถึงตรัง นะครับ ทีมตรังบันเนียทีมโอกาสใหม่นครตรังนี่เรามองว่าเศรษฐกิจนี้ จำเป็นที่จะต้องพลิกฟื้นกลับขึ้นมา เราทำมันเพื่อครับเรามองว่านี่คือคนในเมือง ที่จับจ่ายจ่ายซ้อยกันอยู่นี้เรามีการผลิต คุณภาพของสินค้าก็ดีอาหารก็ดีค่อนข้างมาก ซึ่งมีการใช้จ่ายกันอยู่ ในขณะเดียวกัน คนข้างนอก ที่เราจะต้องดึงกระเป๋าเบียร์จากคนข้างนอกนี้กลับเข้ามาช่วยเสริมให้กับคนใน ลาดบ้านเราเนี่ย ได้มีคุณภาพด้านเศรษฐกิจที่ดีขึ้น เรามองว่าสิ่งนั้นเราจะต้องจัดบ้านก่อนครับ จัดบ้านเราให้ดีเชิญให้ซึ่งคนภายนอกเขาถึงจะเข้ามาได้ ทีมบริหารห้องดรโอเรามองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราเห็นตอนนี้ หอนาฬิกา เป็นเอกลักษณ์ เป็นสถานที่ที่ ชายเวลา ตำบลทับเที่ยงนะครับนะ เรา ย้ายมาจากอำเภอกันตังเนี่ยตั้งแต่สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแล้วครับ จนมาถึงวันนี้ สิ่งเหล่านี้มันเป็น เมืองอื่นก็ไม่มี เราจะต้องมาสร้างความเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของเราเนี่ยให้เห็นว่าเรามีคุณค่าทางวัฒนธรรม ในลักษณะในมัง หอนาฬิกาเป็นเอกลักษณ์ใครใครไปใครมาอยากจะมาถ่ายรูปขณะนี้มันไม่มีชีวิต เราพบว่าคนที่เข้ามานี่บอกว่าเมืองตรังเราใส่มันสิบปีอยู่บันนี้แล้วยี่สิบปีอยู่บันนี้แล้ว เพราะอะไรครับเพราะว่าเก้าสิบปีที่ผู้บริหารต่างๆทำกันมาเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า เราใช้ คนมาเข้าบริหารขณะนี้อยู่ประมาณสิบหรือสิบเอ็ดคนเท่านั้นเองตลอดเวลาเก้าสิบปีที่เป็นเทศบาล ตอนนี้ถึงยุคแล้วครับ ถึงยุคที่เราจะต้องใช้คนรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยี มีนวัตกรรม โบผมมีประสบการณ์มีองค์ความรู้พอเราผสมลงตัวกันแล้วนี่ เราจะมาปลุกชีวิตของนครตรังให้มันกลับขึ้นมา เรามีอะไรอีกครับ ส่วนสาธารณะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของคนตรังเราในการที่ให้มีสุขภาพชีวิตดีเราก็จะประหยัดรายได้นะครับร้อยสิบเอ็ดปีเราจะมาคิดกันครับ ทำเพื่อจะปลุกชีวิตของนครตรังนี้เพื่อให้คนนอกเนี่ยเข้ามานะครับ การจัดการขยะไม่ต้องแรงเลยตอนนี้ทุกคนมีปัญหาหมด ทั้งขยะเนี่ย เราจะต้องเอากลับมานะว่างในตำแหน่งที่เหมาะสม นะครับในเบื้องต้นส่วนระยะ ที่ว่าจะมองเป็นระบบจริงๆนั้นนะอาจจะต้องมีการจ้างบุคคลภายนอกเข้ามาจัดเก็บให้มันตามเวลาซึ่งเราจะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเราได้ทราบในขั้นตอนวิธีการทั้งหมดนะครับตลาดสด เทศบาลสองหาสุนานี่เป็นตลาดสดเก่าแก่นะครับ เราจะต้องมีการเข้าไปปรับปรุงมีทีมวิศวกรเข้าไปตรวจสอบโครงสร้าง เราจะจัดให้มีสิ่งต่างๆมีการติดแอร์ มีโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนประหยัดไฟข้างในจัดส่วนเปียกส่วนแห้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ อยู่ในความคิดของทีมพวกเราต่างเปลี่ยน เราขอโอกาสนะครับเราขอโอกาสให้ดรโอเบอร์สี่ โซทอเขตหนึ่ง สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เขตสอง สาม สี่ ห้า หก เขตสามเขตสี่เช่นเดียวกันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ให้เราได้มีโอกาสเข้าไปบริหาร เชื่อมั่นนะครับ คนทับเตียงคนตรัง พวกผมตั้งใจเข้ามาทำงาน ชื่อเสียงที่เราสร้างสมกันมาเราจะนำพานครตรังเรา ให้เทียบเท่ากับจังหวัดอื่นครับ สวัสดีครับ